ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ จะเจอผมอีกหนึ่งทริปกับน้านิกอาร์มันโด้นะครับ วันนี้ผมก็มาเจอหมายคลองนะครับ ที่ยาวไปนู่นทางนู้นนะครับ ก็จะมีป่าบัวเยอะหน่อยนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วผมมองว่าตัวตรงเนี้ยจะต้องใช้ตัว 4 เซน เพราะว่า ใบหลิวค่อนข้างทำงานแรง นะครับ ก็จะใช้ 4 เซนตีนะครับ แต่ปลาดูแล้วน่าจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะ ไม่แน่ใจนะน่าจะมีเล็กบ้างใหญ่บ้าง เพราะว่ามีตัวขึ้นอยู่นะครับมีตัวขึ้นอยู่ แต่มันก็ค่อนข้างจะเคี่ยวนะครับ เคี่ยวนะตีก็ไม่ได้กัดเลยนะครับ ค่อนข้างจะเคี่ยวนะครับ ก็วันนี้ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับทวินนะครับ นี่วิ่งแล้ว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  กัดกัดตุ๊บตุ๊บสิตุ๊บตุ๊บ ไม่กินนะ <laughs> เดี๋ยวเราซ้ำอีกที อันนี้ตัว 3.5 เซนลงไปนะครับ 3.5 เซน ก็ค่อยๆกรอช้าๆนะครับ พอเดี๋ยวก็ทำงานเสียงเล็กๆนะครับไม่ถือว่าดังมากนะครับ ตัวนี้ครับ 3.5 เซนนะ ก็เซตหนึ่งก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ แพ็กเกจจิ้งหนึ่งก็มี 2 ตัว อันนี้ก็คือดูโอมัน นี่ครับดูโอมันใบใหญ่ นะครับ ใบใหญ่ที่เป็นเจาะรูนะครับ จะให้มันตีน้ำขึ้นมากับช้าๆก็ให้มันตีด้านล่างนะครับ ถ้าไวก็หน่อย อันนี้ก็ลากๆช้าๆนะครับ ค่อยๆลากค่อยๆเล่นมานะครับ จะเคาะกันเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็น topwater ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นผิวน้ำ 100%นะครับ ส่วนคันที่จะใช้นะครับ ก็เป็น airgear Top Snakehead Mix นะครับ ตัวนี้วัดแม่นและแน่นมากนะครับ by BPO นะครับไกด์ฟูจิ10 ตัวยาวฟุต8 weight อยู่ที่ 65 นะครับของงานปลาช่อนนี่แบบจะๆเลยนะครับ สายเป็น Armando PE 2 รอบเป็น fishtech Cobra แล้วก็ fluorocarbon 100%จาก Armando 30 ปอนด์นะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูหมายคลอง เดี๋ยวเราจะเดินตีให้รอบเลยครับ วิ่งไปนู่นเลยว่ามันจะมีผลงานให้น้าได้ชมมากน้อยแค่ไหนกับ Armando Twin แค่ตีแล้วกอต้มน้ำรอได้เลย ก็มีปลาขึ้นนะ แต่มันไม่กัดเลย ต้องรอน้ำแห้งๆหน่อยพี่ โอ้ นี่เล็กๆก็เอา มาแล้วครับมันเป็นหมายคลอง ยาวนู่น นะ มาดูหมายคลองยาวไปนู่นโค้งไปนู่นครับ กินยากนะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่ด้วยนี่ใช้4 เซนสีส้มนะครับ ตัวก็ไม่ใหญ่ กินโคตรยากอ่ะ <laughs> แต่ก็ยังกินครับทนเสียงเราไปหรือไม่ไหวครับตอนนี้ทวินนะครับฝากไว้ด้วยครับ airgear ท็อปสเนเคสมิกซ์นะครับวัดแม่นและแน่นมากแค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลยอาร์มันโดทวิน เฮ้ยเหมือนปลาไล่ปะ หลุดมาก็ต้องเจอแล้ว เขาเป็นไล่ขึ้นเหมือนใหญ่ไม่ใหญ่เลย แต่เป็นคอครับ4 เซน น้ำมันลึกนะครับก็ค่อนข้างต้องใช้เสียงเรียกมันหน่อยนะครับ ใช้เป็น4 เซนนะครับตัวนี้ จริงๆ 3.5 ก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะใบหลิวด้วยใบหลิวที่มันใหญ่กว่ากันแล้วมันจะเรียกได้ดีกว่า นะครับ4 เซนนะครับสี แดงเลมอน <laughs> ก่อนก็จะลืม นี่นะครับฝากด้วยครับสำหรับทวินนะครับแค่ตีแล้วกอนะครับ ต้มน้ำรอได้เลย อาร์มันโดทวิน โอ้โหโคตรย้ำครับ ตีต้องมี30ไม้นะฮะกว่าจะกัดได้ โอ้โหแล้วตัวก็ไม่ใหญ่นะครับ โอ้ย้ำสุดๆนี่ครับกิน คลองนะครับมัน ยาวเข้าไปนู่นแล้วก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปด้านในนะครับโหแต่แบบตีกว่าจะกินแต่ละตัวเนี่ย <laughs> ยืนหน้าดำเลยนะ ตัวไม่ใหญ่นะครับด้ามเบ็ดนะครับ4 เซนนะครับตัวนี้ หลุมคลองนี้ก็แต้มที่3แล้วนะครับ นี่ครับเอาวินอาร์มันโดทวินนะครับฝากไว้ด้วยครับแค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลย สวยว่ะตรงนี้ต้องได้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพูดไปก่อน
เลือก เซนไม่น่าพลาด
ตกตะพาไปตัวไม่อยากกิน
มากัดเบ็ดบับบับ ปลานี่ตัวเล็ก ผมไม่สนใจมัน กัดถึงเอาไม่กัดก็ไม่เอา
ทีนี้นะเลือกปลาแล้วนะครับ
เลือกครับเลือกปลา ผมคิดมันตัวน้อย แต่ก็ชะลอคอยมานิดนึง เห็นไหมล่ะ โอ้ไม่เล็กเว้ยไม่น้อยเว้ย เมื่อกี้มันวิ่งมาแหมนึกว่าตัวน้อยเห็นวิ่งชะลูดตูดปอดมาเลย วินครับ4 เซน เป็นช่วงตันคลองพอดีนะเดินมา <laughs> เข้าป่าโคตรเหนื่อยเลย นี่ครับ4 เซนครับ ป๊อดป๊อดป๊อดแดกโตมครับ แต้มที่4แล้วคลองนี้ยอดครับฝากไว้ด้วยครับคู่150 บาทมีทั้ง 3.5 เซนแล้วก็4 เซนนะครับ แค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลยอาร์มันโดทวิน